Bangkok Gossip กระซิบ
เฮ้ยหนึ่งเฮ้ยสองเฮ้ยสามเฮ้ยสี่พี่นาคภาคสี่สวัสดีครับอยู่กับผมป๊อปปี้ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับเรื่องเรื่องวันนี้มีนัดพูดคุยสัมภาษณ์กับสองนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องพี่นาคภาคสี่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีนักแสดงเข้ามาเพิ่มอีกเพียบเลยและความเข้มข้นจะเป็นยังไงไปฟังจากปากกันดีกว่าครับ พี่นาค
เปิดจักรวาลภาพยนตร์พี่นาคสี่และก็ยังคงคอนเซปต์ถ่ายทำทุกสถานที่จริงและขนหัวลุกจริงเหมือนเดิมและกับนักแสดงตัวจี๊ดอย่างหนุ่มเจมส์ภูริพัฒน์และกับหนุ่มแปรนรัฐเวชและเขาจะรับบทเป็นใครในเรื่องกันบ้างไปฟังกันครับ
สวัสดีครับคุณเจมส์ครับ
สวัสดีครับ
ของเรานี่ตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามมาประสบความสำเร็จหมดเลยให้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ตอนแรกเราทำภาคหนึ่งกันมาเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะมีสอง สาม สี่พอภาคหนึ่งจบปุ๊บคอมเมนต์ก็มาอยากดูอีกอยากให้มีภาคสองพอภาคสองก็มีสามตอนนี้สี่แอบกระซิบว่าห้าเขียนรอไว้แล้ว
ก่อนที่จะไปห้ามาถามของภาคสี่ก่อนรอบนี้แตกต่างยังไงกับสามภาคแรก
ก็ยังเป็นหนังผีสไตล์พี่นาคอยู่พี่นาคก็จะมีสไตล์ของเราก็คือเป็นหนังผีตลกสนุกมีความน่ากลัวแต่ก็ยังมีอมยิ้มตลกขำอะไรเงี้ย
อืม ครับ เออ
ภาคนี้ก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มความสนุกมากขึ้นเพิ่มความหลอนมากขึ้นครับ
แล้วตัวของเราล่ะมีการเปลี่ยนจากสามภาคแรกยังไงบ้าง
ก็ภาคหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับกระเทยหัวโปกธรรมดาไม่มีหน้าที่การงานภาคสองภาคสามก็เหมือนกับมาฝึกงานละกับคุณโทเริ่มเป็นแบบผู้จัดการภาคสี่นี้เต็มตัวแล้วมีอาชีพเป็นผู้จัดการคุณโท
เออ เออ ซึ่งรวมถึงภาคนี้เนี่ยมีตัวละครเพิ่มมาอีกมากมายเลยฝากหน่อยครับมีใครอีกบ้าง
มีน้องมีนอยู่แล้วพี่เอมเขามีอยู่แล้วแล้วก็น้องต้าแต่ที่พิเศษที่สุดคือน้องแปนภาคนี้เขามาแบบเต็มเรื่องเต็มตัวรับรองว่าไม่ผิดหวัง
เออ
พักสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าเราจะพาไปพบกับน้องแบรนด์รัฐวิทย์กันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับน้องแบรนด์รัฐวิทย์นักแสดงจากเรื่องพี่นาคภาคสี่กันต่อภาคนี้จะสนุกสนานแค่ไหนไปฟังกันเล
เริ่มเลย
ย
สวัสดีครับคุณแปลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปา
หุยเดี๋ยวนะอันนี้คือพี่นาคภาคสามคุณนี่ไปว่าเป็นแวมอยู่
ใช่ไปโผล่ตอนสุดท้าย หันกลับมาแล้วบอกว่าแล้วเจอกัน มีมีครับ
ภาคสี่นี่คือเรามาแบบเต็มทั้งภาคเลยซึ่งเป็นการมาเจอกับน้องมีน
ใช่ครับได้เจอกับมีมพิรวิทย์แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆมากมายหลายคนครับ สนุกสนานครับผมปนกับความน่ากลัวหน่อย เพราะว่าเขาถ่ายทำสถานที่จริงพี่
อืม
เอาแล้ว
เอาแล้วสถานที่จริงแบบนี้พอเราไปเนี่ยเป็นยังไงมีเจออะไรในกองไหม
เอาแล้ว ก็จะเจอแบบเสียงกระซิบบ้าง แต่เราก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามากลบเกลื่อนความกลัวของเราตีความว่าเราเล่น
ยังไงเซะ
TikTok บ่อย แล้วหูเราเพี้ยนอย่างพี่เอมเนี่ยเขาก็จะเจอเขาว่าถ่ายบนสุสานแล้วพี่เอมก็จะมีช็อตหนึ่งที่เขาแบบเต้นเพลงนี้เลยมึงดู
เออ
step กูนี่
เออเออเออ
สามสองหนึ่ง action ปุ๊บบูบไปเลย
สถานที่จริงที่เราไปถ่ายบอกได้ไหม
เราถ่ายทั้งป่าช้าป่าช้าจริงๆเลยเดินผ่านก็ต้องยกมือไหว้ขอขอโทษขอขมาเขาเลย
มี ซึ่งมีจริง แบบนั้นเลย
แล้วก็มีโบสถ์เก่าจริง
คุณรับบทเป็นใครในภาคสี่อ่ะ
ๆผมรับบทเป็นชายลับแลครับผมจะมาโผล่ต่อหน้าคุณมีมพิรวิทย์เขาบ่อยๆ
ก็คือได้รู้เลยว่าลักษณะเป็นครุน
เป็นผมนี่แหละ
มาในร่างของคนหรือผี
คนสิชายลับแลพี่เป็นคนเลยเป็นคนแบบหน้าตาก็ใช้ได้พอประมาณนะในความคิดผม
เอ้ยผมว่ารอแต่รอน้อยกว่าผมนิดนึง
ขอบคุณมากครับพี่ อ่ายอมกันได้
ฝากเลยพี่นาคภาคสี่
ฝากพี่นาคสี่นะครับผมวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับทุกโรงภาพยนตร์ก็ไปดูกันนะครับผมรับรองว่าครบทุกรสเลยเป็นหนังผีสำเร็จรูปเลย
อืม
มีทั้งความฮา
ครับ
มีมุมเศร้า
อืม
ความน่ากลัวครบจัดเต็มครับผมผมว่ามากกว่าภาคไหนๆแน่นอน
นี่
Bangkok Gossip กระซิบ